สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการเมืองไทยและกระแสของพรรคเพื่อไทยที่กำลังมาแรง ถ้าคุณเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ไว้ วิดีโอวันนี้น่าสนใจมาก ถ้าดูแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยนะครับ ในช่วงเวลาที่การเมืองไทยกำลังถูกจับตามองอย่างเข้มข้น กระแสจากโพลความคิดเห็นของประชาชนได้กลายเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดสำคัญที่สะท้อนอารมณ์ ความหวังและความคาดหวังของสังคมต่ออนาคตประเทศ ผลโพลล่าสุดที่ออกมาสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการการเมือง เพราะแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของกระแสนิยม และการขยับตัวของพรรคการเมืองหลัก โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่กลับมาอยู่ในจุดที่โดดเด่นอีกครั้ง ภาพรวมเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่คือสัญญาณขององค์การตื่นตัวทางการเมือง และความต้องการเห็นการบริหารประเทศที่ตอบโจทย์ชีวิตจริงของประชาชนมากขึ้น การที่พรรคเพื่อไทยได้รับคะแนนนำในหลายโพลไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะชื่อเสียงในอดีตเท่านั้น แต่เป็นผลสะสมจากนโยบายแนวคิดและการสื่อสารที่เข้าถึงประชาชนในวงกว้าง พรรคสามารถเชื่อมโยงประเด็นเศรษฐกิจ ปากท้องและความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่เข้ากับวิสัยทัศน์ทางการเมืองได้อย่างชัดเจน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสังคมไทยเผชิญกับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพที่สูงขึ้น ความเหลื่อมล้ำทางรายได้หนี้ครัวเรือน และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจระดับโลก สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนจำนวนมากมองหาพรรคการเมืองที่มีประสบการณ์ และมีแนวทางแก้ปัญหาที่จับต้องได้ โพลที่สะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยนำโด่ง จึงไม่ใช่เพียงการแข่งขันเชิงตัวเลข แต่เป็นภาพแทนของความเชื่อมั่นที่ประชาชนบางส่วนมีต่อศักยภาพในการบริหารประเทศ ความคาดหวังนี้ยังผูกโยงกับความทรงจำทางการเมืองในอดีต ที่นโยบายหลายอย่างเคยส่งผลโดยตรงต่อชีวิตประจำวัน เช่นการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานราก การดูแลเกษตรกร และการขยายโอกาสทางสังคมแม้บริบทปัจจุบันจะแตกต่างจากอดีต แต่ความทรงจำเหล่านี้ยังคงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนไม่น้อย ในอีกมุมหนึ่งการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นก็สะท้อนถึงความแข็งแรงของระบบการเมืองในแง่ขององค์การมีทางเลือกที่หลากหลาย พรรคฝ่ายค้านและพรรคการเมืองอื่นๆต่างพยายามนำเสนอจุดยืนนโยบายและผู้นำที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้เช่นกัน สภาพการแข่งขันเช่นนี้ช่วยกระตุ้นให้ทุกพรรคต้องพัฒนาตนเอง ปรับปรุงการสื่อสารและรับฟังเสียงประชาชนมากขึ้นซึ่งถือเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อประชาธิปไตย การอ่านผลโพลอย่างสร้างสรรค์จึงควรมองในเชิงแนวโน้ม ไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายเพราะโพลเป็นเพียงภาพสะท้อนในช่วงเวลาหนึ่งความคิดเห็นของประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ นโยบายใหม่ๆ หรือเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น การที่พรรคเพื่อไทยอยู่ในตำแหน่งผู้นำในโพลล่าสุด เป็นแรงกระตุ้นให้พรรคต้องรักษามาตรฐาน และพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายให้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันพรรคอื่นๆ ก็มีโอกาสใช้ช่วงเวลานี้ปรับกลยุทธ์และนำเสนอทางเลือกที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ บรรยากาศการเลือกตั้งที่เริ่มร้อนแรง ยังสะท้อนถึงความสนใจทางการเมืองของประชาชนที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ติดตามข่าวสารผ่านสื่อดิจิทัล การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบนแพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และส่งผลต่อทัศนคติของสังคมโดยรวม ความท้าทายคือการแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องจากข้อมูลที่บิดเบือน ซึ่งทุกฝ่ายควรร่วมมือกันสร้างวัฒนธรรมการรับข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ ในภาพรวมผลโพลที่ออกมาจึงควรถูกมองเป็นโอกาสในการสะท้อนเสียงของประชาชน และเป็นแรงผลักดันให้การเมืองเดินไปในทิศทางที่สร้างสรรค์มากขึ้น หากพรรคการเมืองสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อปรับนโยบายให้ตรงกับความต้องการจริงของสังคม การเลือกตั้งที่จะมาถึงก็จะไม่ใช่เพียงการแข่งขันเพื่อชัยชนะ แต่จะเป็นกระบวนการกำหนดอนาคตประเทศร่วมกันของทุกคน สำหรับพรรคเพื่อไทยการนำในโพลถือเป็นความรับผิดชอบควบคู่กับโอกาส ความคาดหวังของประชาชนย่อมสูงขึ้นตามคะแนนนิยม การรักษาความเชื่อมั่นจึงต้องอาศัยความชัดเจนในนโยบาย ความโปร่งใสและการสื่อสารที่จริงใจหากสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจว่าการเมืองสามารถเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้จริง เมื่อมองไปข้างหน้าเกมเลือกตั้งที่เริ่มเดือดไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความขัดแย้ง หากทุกฝ่ายยึดหลักการแข่งขันอย่างสร้างสรรค์ เคารพกติกาและรับฟังเสียงประชาชนอย่างแท้จริง ความตื่นตัวทางการเมืองในครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้สังคมไทยก้าวไปสู่การเมืองที่มีคุณภาพ และตอบสนองต่อความต้องการของคนส่วนใหญ่ได้ดียิ่งขึ้น นี่คือส่วนแรกขององค์การอธิบายภาพรวมอย่างถูกต้องและในแง่บวก โดยมุ่งเน้นการทำความเข้าใจความหมายของผลโพลและบรรยากาศทางการเมือง มากว่าการตัดสินแพ้ชนะ เพราะท้ายที่สุดอำนาจที่แท้จริงยังคงอยู่ในมือของประชาชนทุกคน ผ่านกระบวนการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง